ตอนนี้วอบอกภาคพื้นดินแล้วว่า กำลังจะ
ย้ายเครื่องบินไปอเมริกา
โซนหนึ่งก็จะเป็นโซนบ้านบอลนะครับโอ้โหดูบ้านบอลนี่ โอ้โหเจ้าเปาแบบมุดลงไปได้เลยครับเพื่อนๆ สามารถตักได้ครับนี่เห็นไหมโอ้โหตักมาได้เยอะนะเพื่อนๆหมุนมาทางพ่อหน่อย ทางนี้หมุนทางนี้ หมุนแล้วครับขอดินหน่อยครับเทดำดำดำครับ ถุงมาทุกคนเร็ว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 เปิดเทอร์โบเร็ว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  โอ้ เปิดเทอร์โบแล้วเอ้ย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  โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนเครื่องบินนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่เป็นใต้ท้องปีกเครื่องบินครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวเครื่องบินนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านคาเฟ่ครับ สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ กัปตันได้เตรียมตัวจะเปิดเครื่องเพื่อ ออกตัวเครื่องบินนะครับ โอเคครับเราจะบินไปที่ไหนครับ โอ้เหยียบคันเร่งไงครับ โอเคครับ ขับไปครับ เปิดปุ่มใหญ่เปิดปุ่มใหญ่ โอ้ยเปิดไฟได้ด้วยครับเปิดไฟได้ด้วย โอเคโอเคโอ้โหโอ้โหเปิดมั่วมาก เปิดได้มั่วมาก
ปุ่มอย่างเยอะ
โอเคครับนี่มีคันบังคับเรียบร้อยครับ ปึ๊บ บินก็กำลังเตรียมตัวจะสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเคครับเปิดสวิตช์ชุกชักชุกชัก โอเคครับ นักบินผู้ช่วยนั่งได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้วอบอกภาคพื้นดินแล้วว่า กำลังจะ
ย้ายเครื่องบินไปอเมริกา
โอเคเปิดเสร็จหรือยังครับนักบินครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นวิว ด้านนอกเครื่องบินนะครับเขาก็จะจัดเป็นที่นั่งให้แบบนี้ครับ ว้าว บรรยากาศดีมากครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีจุดถ่ายรูปให้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เจ้าเปาก็มาอยู่ที่บ้านลมนะครับเพื่อนๆซึ่งโซนบ้านลมตรงนี้ครับเล่นฟรีนะครับก็จะมีทั้งบ้านลม แล้วก็มีทั้งบ่อบอลด้วยนะครับ นู่นเจ้าเปาก็อยู่ข้างในแล้วครับสไลเดอร์อยู่นะครับอ๋อแล้วก็ปุ๊บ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 ตกลงไปตกลงไป จมลงไปจมลงไป นี่ก็จะเป็นโซนที่เป็นบ้านบอลนะครับ เป็นสปอนบ๊อบนะครับเป็นสปอนบ๊อบ นี่เจ้าเปาก็ไปเล่นบ้านบอลอย่างสบายใจ โอ้กิจกรรมที่นี่แบบเยอะจริงๆนะเพื่อนๆเยอะไปหมดนะครับ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเล่นอะไรบ้างครับ นูนปีนขึ้นไปแล้วครับ แล้วก็เตรียมตัวสไลเดอร์ลงมานะครับสไลเดอร์มา มันนิ่ม นี่ครับก็เตรียมตัวกับการสไลเดอร์ลงมานะครับ นี่ บอกแล้ว <laughs> ก็หนูไม่ลงตรงกลางนี่ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนบ้านบอลนะครับโอ้โหดูบ้านบอลนี่ โอ้โหเจ้าเปาแบบมุดลงไปได้เลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยนะ น้องๆนี่ก็เล่นกันเพลินเลยครับ เดี๋ยวให้เจ้าเปาเล่นไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เล่นกับเพื่อนๆเพลินเลยครับ เจ้าเปานี่อยู่นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เพลินไปเลยครับ หายไปแล้วครับเจ้าเปา เราก็มาอยู่กันที่ดำเนินสกายรีสอร์ทเอ้ยดำเนินสกายครับเป็นไงสนุกไหมเจ้าเปา
สนุกค่ะ
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ได้อะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้วได้เวลาไฟเขียวไฟแดงออกตัว